ที่บ้านสี่เหลี่ยม ตำบลหนองบัวแก้ว อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ชาวบ้านเกือบทั้งหมู่บ้าน เพาะเลี้ยงกบและลูกอ๊อดจำหน่ายให้กับพ่อค้า แม่ค้า ที่เดินทางมารับซื้อถึงในหมู่บ้าน ขายดีมีผลผลิตไม่เพียงพอต่อความต้องการของตลาด สามารถสร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้เป็นอย่างดี นางอุธร ชาธงชัย ประธานกลุ่มเลี้ยงกบและลูกอ๊อดบ้านสี่เหลี่ยม ตำบลหนองบัวแก้ว อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคาม กล่าวว่า เริ่มต้นทางกลุ่มได้มีการรวมกัน โดยเริ่มนำกบพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เข้ามาเพาะเลี้ยง เพื่อผสมพันธุ์ และนำลูกอ๊อดหรือภาษาอีสานเรียกว่าฮวกจำหน่าย จากนั้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้รวมกลุ่มสตรีพร้อมจัดตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเลี้ยงกบและลูกอ๊อดบ้านสี่เหลี่ยม เพื่อขอเงินกู้มาลงทุนขยายธุรกิจ ทำให้ทางกลุ่มมีเงินหมุนเวียนเพิ่มมากขึ้น และสามารถต่อยอดธุรกิจได้ ทำให้มีรายได้และมีเงินปันผลให้กับสมาชิกเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท
ตะกี้ก็ บ้านเฮาก็เฮ็ดแต่นาอย่างเดียว เมื่อปีพศสองพัน ห้าร้อยสี่สิบสี่ ก็มีการเลี้ยง กบที่แรกก็เพาะแบบว่าเฮ็ดแบบเฮ็ดกินซื่อๆเฮ็ดแบบประกอบอาหารซื่อๆต่อมาก็เฮ็ดขายเพราะว่าแม่ค้าเพิ่นต้องการหลายบัดนี้หมู่เพิ่นเห็นเฮ็ดได้หลายเพิ่นก็เริ่มเฮ็ดนำเรื่อยๆค่ะ ก็เฮ็ดเกือบแทบทุกครัวเรือนล่ะค่ะ
แล้ว ค่ะแล้วทำยังไงเราถึงลูกค้ามาจากทางไหนบ้างคะ
ทางจังหวัดกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ด สกลนครกับแม่ค้าทั่วไปแถวบ้านเฮาก็มีที่เพิ่นรถเล่ขาย
เขาเข้ามารับถึงในหมู่บ้านไหม
ค่ะรับทั้งหมู่บ้านเลยเขาก็อัดทรงแบบอัดลมค่ะ บางนี่ก็เทเทใส่ถังก็มี
ออเดอร์เป็นยังไงบ้างแต่ละวัน
ค่ะออเดอร์ก็ ดีอยู่ค่ะกับบางคนก็ได้หลาย บางคนก็ตามตามแม่พันธุ์พ่อพันธุ์ค่ะ
มันทำให้เรามีรายได้ยังไงบ้างคะ
รายได้ก็ถือว่าดีค่ะ ตอนเฮ็ดได้หมดปีก็ถือว่าดีกว่าอาชีพหลักของเฮาอีกเพราะว่ามันรายได้ต่อต่อหุ่นต่อรุ่นต่อเดือน
สำหรับวิธีการเลี้ยงลูกอ๊อดหรือฮวก เริ่มจากการเลี้ยงกบก่อน โดยคอกที่ใช้เลี้ยงกบมีขนาดกว้าง สาม เมตร ยาว สี่ เมตร ขุดดินลึกประมาณ สามสิบ เซนติเมตร รอบบ่อล้อมด้วยตาข่ายเพื่อป้องกันงู รวมถึงสัตว์ต่างๆที่จะลงไปกินลูกอ๊อด โดยเริ่มผสมพันธุ์ตั้งแต่เดือนมีนาคม ถึงเดือนสิงหาคม วิธีการสังเกตความพร้อมว่ากบจะพร้อมผสมพันธุ์หรือไม่ ให้เริ่มดูจากตัวผู้จะมีกล่องเสียงขยายตัว ร้องเสียงดัง ส่วนตัวเมียสีข้างจะสาก ท้องจะแข็งกว่าปกติ แสดงว่าพร้อมให้ตัวผู้เกาะเพื่อผสมพันธุ์ จากนั้นนำมาไว้ในบ่อเดียวกันในช่วงเย็น ก่อนจะแยกคอกออกจากกันในช่วงเช้า ลูกอ๊อดจะฟักตัวภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ช่วงอนุบาลในบ่อเลี้ยงให้เปลี่ยนถ่ายน้ำทุก สามถึงห้า วัน เมื่อครบ เจ็ด วันให้นำลูกอ๊อดย้ายมาเลี้ยงที่บ่อเลี้ยง ส่วนอาหารของลูกอ๊อดจะเป็นอาหารปลาดุกเล็ก ให้วันละสองครั้ง เมื่อครบเวลา สิบหกถึงสิบแปด วัน ก็สามารถนำออกมาจำหน่ายได้ สำหรับราคาขายจะอยู่ที่กิโลกรัมละ สองร้อย บาท แต่หากควักไส้ออกจะขายได้ถึงกิโลกรัมละ สองร้อยห้าสิบ บาท สำหรับเมนูที่ได้จากลูกอ๊อดหรือฮวกได้แก่ ห่อหมกฮวก แกงหน่อไม้ใส่ฮวก อ่อมฮวก ถ้าได้ทานกับข้าวเหนียวร้อนๆจะอร่อยมาก